โอ้มานั่งเฝ้าแม่จะเอาอะไรคะใบตาล เดี๋ยวนี้ใบตาลเฝ้าแม่นะ ใบตาลหนูจะเอาอะไรคะลูก คนสวยเอ้า แม่ไม่ได้ทำหนูลูกแม่จะยกมือขึ้น <laughs> จะ กลัวแม่ไปจับโอ้ตกใจเหรอลูก ตกใจเหรอคะ ใบตาล ถั่วพู คือคือเขาตระกูลเดียวกันแหละ ตระกูลตระกูลเดียวกันเพราะบ้านไม่ไกลกัน บ้านบ้านไม่ไกลไม่ไกลจากใบตาล ใช่ไหมใบตาล ใช่ไหมคะ น่าจะเป็นพี่น้องพี่ป้าน้าอาของหนูนั่นแหละเนาะ แล้วก็จะมีถั่วพูมีใบตาลแล้วก็จะมีถั่ว แตงอ่อนนะคะที่หน้าตาเหมือนกัน หน้าตาหน้าตาลายนี้พิมพ์นี้ ดูแม่แตงกวานอนสิ ครับครับลูก ไม่งั้นจะเอาอะไรลูกเอาอะไรลูกอืมเอาอะไรครับวันนี้ไม่ค่อยหนาว วันนี้อากาศร้อนอยู่ไม่ค่อยหนาว เอาอะไรกันลูก อืม แผ่นก็แตกหมดแล้วคนทำก็ไม่ได้มาทำไม่จะทำยังไงต้องรอช่างอย่างเดียวทำเองก็ไม่ได้ด้วย แผ่นแตกหมด ช่างก็ไปทั้งเกี่ยวข้าวทั้งทั้งทำวัดป่าช่างอะ แผ่นแตกหมดแล้ว ใช่ไหม ใช่ไหมลูก ข้าวเจ้าข้าวเจ้าทำไมไม่อ้วนเนี่ยฮะ มีแต่ดื้อแต่ซนไปวันๆไม่อ้วนอ่ะข้าวเจ้าอ่ะ พี่ต้มทำอะไรครับ นั่งใต้ต้นไม้พี่ต้ม จะมีรถไถวิ่งผ่านหน้าบ้านนะ รถไถ เขาเรียกรถอะไรนะรถอีแตนอ่าเขาเรียกรถอีแตน เขาต่อ ต่อไอ้เนี่ยค่ะ ต่อมีที่ใส่ของด้านหลังนะเขาเรียกรถอีแตนเนาะ มีถนนผ่านหน้าบ้าน แต่ทางนี้คนไม่ค่อยเอ่อขับรถผ่านเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นหลังหมู่บ้าน โชคดีนะที่ได้มาอยู่แถวนี้ ที่ ตายายซื้อที่ไว้แถวนี้ ก็ทำให้เราได้มีที่อยู่ มีอยู่ที่อยู่ที่พัก แล้วก็ติดทุ่งนาด้วย แต่ก่อนที่ตรงเนี้ยไม่น่าอยู่นะคะ แต่ก่อนที่ตรงเนี้ยมันจะรกร้างไปหมดเลย แถวแถวเนี้ยจะเป็นป่า เป็นป่า เป็นกอไผ่เต็มไปหมด ใครเดินผ่านนี่ก็จะกลัวกันเป็นแถวเลยนะคะ แม่เกียงแต่ก่อนเล็กๆเดินผ่านนี่แม่เกียงก็ต้องวิ่งนะแถวเนี้ย เพราะมันน่ากลัวมาก เนี่ย สวนนี้ก็เหมือนกัน สวนนี้ก็รกไปหมดเลยนะคะ ไม่มีใครมาสนใจอะไรมากมาย พอ พอถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน ถึงรุ่นหลาน ก็รุ่นอย่างแม่แกงรุ่นแม่แกงถือว่าเป็นรุ่นหลานนะนะคะ ก็ได้มาทำ มาทำมาถมดินมาอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้มันเป็นที่น่าอยู่มากขึ้น แถวเนี้ยมันรกร้างหมดเลย ไม่น่าอยู่กลางคืนนี่ก็จะมีเสียงอะไรที่แบบน่ากลัวน่ากลัวนะ เขาว่ากันนะคะ แถวเนี้ย แต่พอแม่เกียงมาอยู่ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรนะคะ แต่ว่าคน คน เอ่อ ที่ไม่รู้จักเขาก็พูดกันอยู่นะว่า ไม่กลัวเหรอ อยู่ตรงนั้นไม่กลัวเหรอ กลัวอะไร ไม่ต้อง ไม่มีอะไรน่ากลัวนะคะ ถ้าเราทำดีคิดดีทำดีเราไม่ต้องกลัวอะไร ผีเออเขาก็ไม่มาอะไรไม่มายุ่งกับเราหรอก ถ้าเราคิดดีทำดี เขาเห็นเราเลี้ยงแมวเยอะๆ มีแต่เขาจะอนุโมทนาบุญกับเรานั่นแหละเนาะ <laughs> เห็นเราเลี้ยงแมวเยอะๆ มีแต่เขาจะอนุโมทนาบุญกับเรา เทวดาท่านก็อนุโมทนาบุญกับเรา พวกผีพวกอะไรเขาก็ เขาก็ไม่มายุ่งกับเราหรอก เขามีแต่อนุโมทนาบุญ ใช่ไหม ใช่ไหมมะลิน้อย ลิลิจ๋า ลิลิคนสวย ลิเอ้ย สวยจังเลยลูก สวยมากเลย อืม ลิ อืม คนที่เอาแมวมาฝากฝากเนี่ย ถ้าใครพอ พอมีทุนมีตังมีอะไรบ้างนี่ก็มาช่วยเหลือก็ดีเหมือนกันนะคะ ใช่ไหมลูก ใบเงิน ใช่ไหม เอาแมวมาฝากเยอะแยะมากมาย แล้วก็พอมีทุนมีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันบ้างก็ดีเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ฝากแล้วฝากเลย <laughs> คนเอามาฝากเนี่ย ถ้าคนพอมีเงินมีอะไรเงี้ย ก็มาช่วยนะ คนเลี้ยงก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายนะคะ เลี้ยงแมวอ่ะ ไม่ใช่ว่าจะว่าเอามาไว้กับเราแล้วทิ้งไปเลยไม่สนใจใยดีอีกเลย ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ก็ต้องมาดูดำดูดีกันบ้าง อืม เราก็คนมนุษย์คนหนึ่งอ่ะ ต้องกิน ต้องมีลมหายใจ ต้องเหนื่อย ต้องอะไรเป็นเหมือนกันนะ บางทีอ่ะ ไม่ใช่ว่าฝากแล้วฝากเลย ฝากแล้วไม่มาสนใจใยดีเลย อย่างเงี้ยก็ ก็ไม่ใช่นะคะ เออ ถ้าคน ถ้าคน เอ่อ ไม่มีจริงๆ เราก็ไม่ เราก็เข้าใจ แต่คน บางคนมาฝากไม่แค่นี้พอมีไม่สนใจใยดีทิ้งเลยอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้เนาะ บางทีอ่ะ อ้าวบางทีเราก็ต้องเห็นแก่เงินบ้างนะถ้าไม่เห็นแก่เงินเราเลี้ยงลูกไม่ได้นะคะเราต้องมีเงินเลี้ยงลูกนะทรายแมวนี่เดือนหนึ่งไม่ใช่น้อยๆนะคะต้องได้เงินต้องมีเงิน ต้องมีปัจจัยเลี้ยงดูพวกเขาต้องมี ไม่มีไม่ได้คุณจะเอาอะไรอ่ะไปเก็บหญ้าให้เขากินเหรอใช่ไหม ไปเก็บหญ้าให้เขากินแล้วก็ไปขุดทรายตามข้างบ้านมาให้เขา เออเขาฉี่หรือหรือไง <laughs> เนาะ เนาะ เนี่ย เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามันก็ต้องใช้เงิน เราก็ต้องกินเราก็ต้องกินต้องใช้เหมือนกันไหนจะค่าน้ำค่าไฟ ค่าสารพัดเนาะ ใครเอาแมวมาฝากแล้วบางทีก็นึกถึงเราบ้างเด้อ คนนึกถึงก็มีนะคะแต่คนไม่นึกถึงนี่ก็ หายกันไปเลย ฝากแล้วหายกันไปเลย ไม่มาสนใจใยดีเราเลยก็มีนะคะ คนดีคนที่นึกถึงเราว่าเราเหนื่อยเรา ต้องใช้แรงต้องใช้กำลัง เลี้ยงพวกเขาเน่ะ เนาะเราไม่ใช่ว่า อึฉี่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรปล่อยให้มันแห้งเน่าไปเองไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเราต้องทำงาน ทำงานเราเป็นจิตอาสานะคะอย่างแม่เกียงนี่เรียกว่าจิตอาสานะอาสาดูแลแทนทุกๆท่านนะ ดูแลแมวจรให้กับสังคมไม่ต้องมีแมวจรเยอะๆนะคะจากที่น้องก็ต้องอยู่เป็นแมวจรแมวลำบากเนี่ยเนี่ยอย่างไข่หวานเนี่ยเหมือนกันเนี่ย เนี่ย ถ้าไม่ช่วยมาก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเนี่ยเนี่ย เนี่ย แม่ถั่วพูอะไรอย่างเงี้ย ดีกว่าเข้าไปเป็นแมวจรแมวลำบากกันนะคะเขาอยู่ตรงนี้เขาได้อยู่ได้กินได้อยู่สุขสบายเนาะ อืม ก็ ต้องช่วยๆกัน เราลงเราลงแรงลงแรงทำงานแต่ละวันก็เหนื่อยแล้วนะคะ เออว่าไงลูกว่าไงลูกโอ้ชินจังเหรอลูกมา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 ครับครับลูก ครับ แม่รักชินจังนะลูกแม่รักชินจังนะครับ ครับลูก อืม รักลูกครับอุ๊บ <laughs> ไอ้ไอ้หมาชินจังหมาชินจังโอ้ยดูไข่หวานนอนใช่เนี่ย